สวัสดีครับ ผมกาวนายนะครับ ครับผมกำลังเดินทางไปนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับถึง ครับ แล้วโทษนะครับ อันนี้ถ่ายทำวิดีโอได้ไหมครับ เป็นคอนเทนต์แต่ไม่ต้องเห็นหน้าพี่ครับ ได้นะครับ ไม่เห็นหน้าพี่นะครับ โอเคครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเช่าพักที่บางปูนะครับนัดกับเจ้าของไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะได้เช่าอะไรกันบ้างไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ เราถึงที่นัดหมายนะครับ เดี๋ยวไปหาเจ้าของพักกันดีกว่าครับไป วันนี้ก็มาดูไปเหรียญทำน้ำมนต์นะครับ แล้วก็ธงพิชัยสงครามเป็นผ้ายัน แล้วก็มีมงกุฎเพชร พระคำข้าว พระหางหมาก เดี๋ยวผมขอเริ่มดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วเช่ามาก็ทั้งเลี่ยมอย่างนี้เหรอครับ
เช่าเป็นพระเปลือยมาครับเขามีอยู่3เหรียญนะผม
ครับ แล้วงี้ราคาไงบ้างครับ
อันนี้ผมบอกพี่ไว้เท่าไหร่นะ
13,000บวกลบ
เอาอันนี้เป็นเอาเป็น13,000แล้วกันอันนี้3,500ก็ได้ครับ
แล้วองค์นี้ครับ
อันนี้เอา1,500ได้พี่
สภาพนี้ไม่ถึงพันครับ
ไม่ถึงพัน
ครับ ถ้าสวยคมแบบพัน 1,500 1,600ผมเช่าได้ครับวันนี้
อันนี้ได้เท่าไหร่พี่
700ผมเช่า อย่างเงี้ยครับ ขายได้ประมาณ800-900ครับ แล้วเงี้ยครับเลยเงี้ย
1,000ได้ไหมพี่1,000ได้ไหม
700ผมเช่าครับ ถ้าอย่างเงี้ยครับ ก็อันไหนเช่าได้ก็เช่านะ อันไหนไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าเงี้ยอันนี้3,000ได้ไหมครับ
อันนี้3,000ก็ได้ครับ
ครับอันนี้3,000ผมเช่า
12,000ได้ไหมครับ
ผมอยากเช่าพี่จริงๆผมอยากให้ราคามากกว่านี้แต่เขาสนิมเยอะด้วยครับ แล้วอย่างเงี้ยได้เท่าไหร่ครับมงกุฎเพชรได้เน็ตเท่าไหร่
1,700ได้ไหมครับ
สวยๆผมปล่อยได้อยู่พันต้นๆเองครับมงกุฎเพชรตอนนี้1,100ได้ไหมนี่1,400แล้วแต่เนี่ยเป็น1,100
เช่ามา10,000แล้วกันผมบอกเลยตรงๆเลยผมเช่ามา10,000
ครับ อันนี้ 1,500ได้ไหมขอนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
ครับเป็นเท่าไหร่ครับเดี๋ยว
น่าจะ17,000นะพี่
ผมขอบวกกับพี่อีกทีหนึ่งแล้วกัน เป็น16,000ตรงไหมครับ ครับโอเคนะครับพี่เดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้เลยนะ ครบไหมครับ โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับแล้วอันนี้เห็นผมจากช่องทางไหนนะครับ
ผมดูในไลฟ์อยู่ครับเคยดูในไลฟ์ใช่ใช่ใช่ดู
อ๋อดูแล้วแต่ผมอยู่ใช่ไหมครับ เพราะอย่างเงี้ยพี่ก็มาดูในไลฟ์ผมได้เลยเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ว่าปิดว่าเช่าพี่ราคาเนี้ยผมก็มาขายให้พี่ดูเลยว่าผมขายในราคานี้อย่างอันเนี้ยผมอยากเช่า3,000กว่าเลยแต่ด้านหน้าจมูกท่านแบนก็คือตามสภาพครับพี่โอเคก็คราวหน้าก็ยังไงก็ลองนึกถึงผมนะครับพี่เผื่อมีพระเครื่องหลวงพ่อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับหรือว่ายังไม่ได้ออก
ใช่ใช่ใช่ ได้ได้ มีครับแต่ยังไม่ออกใช้อยู่ครับ
อ๋อ
เพราะช่วงนี้ ต้องพึ่งท่าน
จริงๆเนี่ยผมว่ารุ่นนี้น่าเก็บ
ใช่ใช่
ตอนนี้มงกุฎเพชรน่ะ
สวย
นี่ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับและนี่ก็จะเป็นภารกิจทุกๆครั้งหลังจากที่ผมไปเช่าพระตามสถานที่ต่างๆ ก็ต้องมาเช็คว่าพระที่เช่ามาเนี่ยแท้เก๊หรือเปล่าก่อนที่จะนำไปแบ่งปันให้พี่ๆ FC แฟนเพจกราวในพระเครื่องได้เช่าบูชากันได้อย่างสบายใจว่าเสียเงินปุ๊บได้พระแท้แน่นอน โดยผมการันตีรับประกันให้ทุกรายการ ใครที่จะแบ่งปันพระเครื่องสายหลวงพ่อฤาษีให้ผมได้บูชาก็ส่งได้นะครับที่ช่องทาง line @gnts19 หรือว่า Facebook กราวในพระเครื่องก็ได้ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube กราวในพระเครื่อง TikTok Instagram นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube รัวๆเลยนะครับ ให้ถึง 10,000 sub เร็วๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ บ๊ายบาย